ช่วงอำเภอยิ้ม
ในช่วงของอำเภอยิ้มวันนี้เป็นลำดับของอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับสัมภาษณ์ท่านนายอำเภอเอกสิทธิ์วิไลศฺลป์นะครับสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
สวัสดีครับครับผมผมนายเอกสิทธิ์วิไลศฺลป์นายอำเภอศรีสัชนาลัยครับ
สัปดาห์นี้ประเด็นประชาสัมพันธ์ครับในพื้นที่เป็นเรื่องอะไรบ้างครับท่านครับ
ก็ การประชาสัมพันธ์ หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการ ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ
ครับผม
ครับผม
ก็เรื่องของปัญหาไฟป่าเนาะ
ครับก่อนอื่น ครับ
ครับผม
ก่อนอื่นก็ พูดถึงสถานการณ์แผ่นดินไหวสักเล็กน้อยนะครับ
ครับ
ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะครับก็ ในพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัยเราเองก็ รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้ พอสมควรนะครับ อย่างตัวที่ว่าการอำเภอศรีสัชนาลัยเนี่ยก็ ก็สั่นคลอนเลยนะครับสร้างความ ตกอกตกใจให้กับ พี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับซึ่งต้อง
ครับ
วิ่งลงไปอยู่ลานหน้าอำเภอนะครับ
ครับ
เดี๋ยวสักครู่แล้วก็สักครู่หนึ่งก็เข้าสู่ภาวะปกติ
อืม
นะครับ จากการสำรวจความเสียหายนะครับก็ พบว่ามีบ้านเรือน ที่ได้รับผลกระทบนะครับ มีปูนร้าวอยู่สองหลังนะครับอยู่ที่ ตำบลป่างิ้วหนึ่งหลังกับตำบลศรีสัชนาลัยหนึ่งหลังซึ่งในส่วนนี้ก็ได้รายงานสถานการณ์ภัยไปที่จังหวัด วันนี้แล้วก็ประสานให้ อบต.ป่างิ้วกับเทศบาลเมืองศรีสัชนาลัยเพื่อ เข้ามาสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้ความช่วยเหลือตาม ระเบียบกฎหมายต่อไปนะครับ
ครับ
ซึ่งณตอนนี้ ขวัญและกำลังใจของเจ้าหน้าที่แล้วก็พี่น้องประชาชนจากการสร้างความเข้าใจก็ ขวัญและกำลังใจดีนะครับ
อืมครับผม
อันนี้ก็เรื่องของแผ่นดินไหวนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ในส่วนของเรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและ ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับของอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ ก็ต้องนำเรียนตามตรงนะครับว่า อำเภอศรีสัชนาลัยเรา เกิดจุดความร้อนนะครับจุดฮอตสปอต นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในเดือนมีนาคมนี้ซึ่งก็ได้ เป็นไปตามที่ผมได้แจ้ง หัวหน้าส่วนราชการนะครับหน่วยป่าไม้ทุกหน่วยกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่า เดือนมีนาเดือนเมษาเนี่ย จะเป็นช่วงที่เกิด เกิดจุดฮอตสปอตเยอะ
ครับ
เพราะเป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่เขาเรียกเขาเรียกเผาจริงนะครับเอาภาษาจะเผาจริงนะครับก็
อาครับ ครับ
ก็เป็นไปตามคาดนะครับ
ครับ
ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดพอดี นะครับ ก็ปรากฏว่าอำเภอศรีสัชนาลัยเนี่ยนะครับ เกิดจุดความร้อนจุดฮอตสปอต ทั้งหมดประมาณทั้งหมดสองร้อยสามสิบห้าครั้งสองร้อยสามสิบห้าครั้ง
ครับ โอ้โฮ
ซึ่งสังเกตได้ชัดเจนครับว่าเกิดในพื้นที่ป่าสงวนสองร้อยสิบแปดครั้ง
ครับ
ป่าอนุรักษ์แค่หนึ่งครั้งพื้นที่เกษตรสามครั้งนะครับพื้นที่สปกสิบสองครั้งนะครับ ชุมชนหนึ่งครั้งทางหลวงหนึ่งครั้งนะครับก็ป่าสงวนแห่งชาตินะครับเกิดขึ้นเยอะที่สุดสองร้อยสิบแปดครั้ง ก็แปลความหมายได้เป็นที่ชัดเจนว่า ก็ยัง มีพี่น้องประชาชน นะครับบางส่วนยัง ยังยัง ไม่เข้าใจใน การที่ไป
อืม
ทำให้เกิดไฟป่าขึ้นนะครับถึงแม้เราจะประชาสัมพันธ์อย่างเข้มข้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับครับว่า
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่นะครับ นะหน่วยป่าไม้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ประชาสัมพันธ์ได้ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายถึง มาตรการของทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่าได้ประกาศจังหวัด นะครับ ของกองอำนวยการเนี่ยประกาศห้ามเผานะครับ เนาะแล้วก็พื้นที่การเกษตรเองก็ ประกาศห้ามเผานะครับ เผาแล้วก็จะถูกตัดสิทธิ์นะครับ
ครับ
พื้นที่สปกเองก็มีการประกาศห้ามเผาเผาแล้วก็จะถูกตัดสิทธิ์ นะนะครับ
ครับ ครับ
แต่ก็ยังมี ไฟป่าเกิดขึ้นอยู่นะครับ
ครับ
เราล่าสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะท่านนพฤทธิ์สิริโกศลท่านก็ได้ มีคำสั่งให้ประกาศปิดป่าสงวน แห่งชาติทั้งหมด
ครับ
นะครับแล้วก็ปิด ป่าอนุรักษ์เช่นอุทยาน แห่งชาติศรีสัชนาลัยนะครับเพื่อ เป็นการป้องกันนะครับห้ามมิให้ใครผู้ใดเข้าไปใน ป่าสงวนนะครับ
ครับ
ถ้าจะเข้าไปก็ต้อง ลงชื่อนะ ได้รับการตรวจค้น ได้รับการยินยอมจากกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือหัวหน้าหน่วยป่าไม้ก่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็ทำกันอย่างเข้มข้นครับ
อืม
เมื่อเกิดไฟป่าขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่หน่วยป่าไม้ทุกหน่วยในพื้นที่ศรีสัตว์กำนันผู้ใหญ่บ้านที่ถูกแต่งตั้งเป็นชุด ดับไฟป่าประจำหมู่บ้านเนี่ยก็ เหนื่อยนะครับ ขึ้นไปดับไฟอากาศก็ร้อนนะครับ
ครับ
เนาะก็ ต้องบอกยอมรับจริงๆว่าปีนี้ค่อนข้างหนักนะครับค่อนข้างหนักเพราะเนื่องด้วยอากาศร้อนจัดด้วย
อืม ครับ
ไปดับไฟก็ดับได้ประมาณสัก ครึ่งวันต้องต้องพักต้องพักไม่งั้นก็จะเป็นอันตรายกับ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยนะครับซึ่งก็
ครับ
ก็ต้องผมก็บอก ผมก็ถือว่าเป็นนโยบายของของผมด้วยเช่นกันว่าถ้ากรณีที่ไฟที่มันไหม้แล้วมันอยู่ป่าที่สูงชันเข้าไปยากนะครับก็ ก็ไม่เสี่ยงอันตรายเข้าไปนะครับ ให้ทำแนวกันไฟไว้ให้ทำแนวกันไฟไว้นะครับ เพื่อ save นะครับเพื่อ save พนักงานเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรบุคลากร นะครับไว้ให้ให้ได้นะครับเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับ
ในส่วนของแผนที่จะดำเนินการต่อไป ว่าเราจะป้องกันไฟป่ามิให้เกิดขึ้นมากกว่านี้ได้ยังไงในเดือนเมษาเดือนนี้นะครับเดือนที่จะถึงพรุ่งนี้นะก็
ครับ
เป็นเดือนที่ น่าจะเกิดขึ้นเยอะพอสมควรเช่นเดียวกันเพราะอากาศร้อนจัด
ร้อนจัด ครับ
นะครับนะครับก็ ก็จะมีทั้งมาตรการ เชิงรุกมากขึ้นนะครับในการที่จะต้อง เอ่อ ให้ท่านท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับจัดประชุมหรือไม่ผมก็จะลงไปประชุมเองให้กับ พี่น้องประชาชนแล้วก็มอบปตำบล นะครับเข้าไป นะครับคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ผู้มีอาชีพเขาเรียกอะไรผู้มีอาชีพ กับผืนป่าที่ต้องทำมาหากินในป่าเพื่อขอความร่วมมือนะครับ
ครับ ครับ
เนาะแล้วก็ถ้ามาตรการที่เข้มข้นก็คือก็ต้องดำเนินการจับกุมนะครับต้องดำเนินจับกุมหาก เห็นหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่า ว่าจะเป็น คนนี้คนนี้นะครับก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
อืม ครับผม
มิเช่นนั้นแล้วก็จะทำให้เกิด อันตรายแก่ผืนป่าซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าของอำเภอศรีสัชนาลัยของจังหวัดสุโขทัยแล้วก็ของประเทศชาติ
ครับ
ที่สำคัญก็คือว่าเพื่อลด มลพิษทางอากาศ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ท่านผู้ฟังเองทุกท่านคงจะสัมผัสได้ถึง เวลาเราสูดอากาศตรงกลางแจ้งเนี่ยนะครับเราจะได้ได้กลิ่นของควัน ได้กลิ่นของควัน
ครับ
ซึ่งมันมีผลกระทบมากนะครับบางรายผมก็เจอกับตัวเองเหมือนกันก็ได้รับ เขาเรียกอะไร มี มีเลือดออกมาจากจมูกนะครับ
อ๋อ ครับผม ครับ
ครับก็ถึงขั้นนั้นแล้วถึงขั้นนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะที่ผ่านมานี่มีสีแดง อากาศสีแดงขึ้นห้าวันติดกันในพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัย
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะนั้นก็อยากประชาสัมพันธ์ไปถึง พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่รับฟังอยู่นะครับขอได้โปรดได้ช่วยกันนะครับ หยุดการเผาป่านะครับแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ไปยัง พี่น้องประชาชนที่ยัง มีอาจจะมีพฤติกรรมพฤติการนะครับพฤติการที่ลักลอบจุดไฟอยู่เนี่ยให้ขอความอนุเคราะห์ขอความกรุณาได้หยุดนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันส่งผลกระทบจริงๆ
ครับ
นะครับ
ครับ
กับสุขภาพของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ ผู้ที่มีปัญหาทาง เดินหายใจหรือผู้เฒ่าผู้แก่หรือกลุ่มเปราะบางที่นอนติดเตียงอยู่ที่บ้านนะครับซึ่งมีผลกระทบจริงๆนะครับเพราะนั้นก็อยากฝากถึงถึงส่วนนี้ไว้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่น่ากังวลนะครับแต่ว่าเราก็ต้องทำอย่าง เข้มข้นต่อไปนะครับในเดือนเมษายนที่ที่จะที่จะมาถึงมาในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับผม
ครับผม
ก็เป็นประเด็นที่ต้องประชาสัมพันธ์เข้มงวดต่อไป เพราะเมษายนนี้ก็ร้อนจัด
ครับ ครับ
การเข้าไปดับไฟก็ยากมาก
แล้ว ยากยากมากครับผมก็เลย ก็ให้นโยบายไปว่าถ้าไม่ไหวจริงๆไกลจริงๆก็ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายไปนะครับ
อาครับผม
นะครับแล้วก็ยิ่งเดือนเมษายนที่จะมาถึงเนี่ย มันก็จะทับซ้อนกับภารกิจในการ ตั้งจุดตรวจจุดสกัดด่านชุมชนช่วงเจ็ดวันอันตรายในช่วงสงกรานต์ใช่ไหมครับ
ครับผม
กำลังของ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
ก็ต้องมาตั้งด่าน
ครับ
เจ็ดวันอันตรายเช่นเดียวกัน
ครับผม
ซ้อนกับการป้องกันไฟป่าหมอกควันเช่นเดียวกันอีกเพราะฉะนั้นเป็นภารกิจที่
หนัก
ที่หนักที่หนักนะครับที่หนัก
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานหนัก
ครับอย่างหนักทำงานแข่งกับ ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในเรื่องของอุบัติเหตุ แล้วก็ต้องมา วิ่งไปดับไฟบนภูเขาที่สูงชันอีกนะครับก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้
ครับผม นะ
พยายามที่จะหาสิ่งมา อะไรสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ผู้ปฏิบัติงานนะครับกำลัง มองหาอยู่ว่าจะหาอะไรมาสนับสนุนให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานครับ
อืม ครับผม เผื่อใครจะมีเป็นสปอนเซอร์ให้กับทางอำเภอศรีสัชนาลัยก็แจ้งได้เนาะ
ครับ ครับผม
ถ้าพูดถึงเรื่องของสงกรานต์ก็ใกล้ถึงแล้ว ถ้าออกอากาศวันนี้ก็คือวันที่
ครับ
หนึ่ง เมษาแล้ว
ครับ
มาตรการหรือว่าข้อความห่วงใยท่านจะฝากอะไรถึงผู้ใช้รถใช้ทางคนในพื้นที่ชุมชนครับ
ครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับเดี๋ยวในช่วงสงกรานต์นะครับช่วงเจ็ดวันอันตรายนะครับซึ่งก็จะเริ่มประมาณวันที่ เจ็ดเมษายนนี้นะครับก็จะมีการตั้งด่าน
ครับ
ทั้งด่านหลักด่านรองแล้วก็ด่านชุมชนนะครับ เพื่อที่จะดูแล ความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ในโอกาสนี้ก็ขอฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับเรื่องของการใช้รถใช้ถนนถ้าหากมีอาการถ้าหากมีการดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับก็ มีการมึนเมาก็ขอให้งดใช้ ยานพาหนะนะครับให้อยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าจะสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายนะครับสุ่มเสี่ยงต่อการ เกิดอุบัติเหตุนะครับที่จะทำให้ทรัพย์สินแล้วก็ ชีวิตของพี่น้องประชาชน นะครับก็ขอฝากทุกท่านได้ช่วยกันนะครับแล้วก็ช่วยกันรณรงค์นะครับเมาไม่ขับนะครับ
ครับ
คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งอย่าขับรถเร็ว อย่าประมาทนะครับขอขอความร่วมมือจากทุกๆท่านจากพี่น้องประชาชนทุกๆท่านในช่วงสงกรานต์นี้ครับผมขอบคุณครับ
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับท่านนายอำเภอเอกสิทธิ์วิไลศฺลป์ท่านนายอำเภอศรีสัชนาลัยสัปดาห์หน้ามาติดตามข่าวสารกันเพิ่มเติมครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ